In motion.
เมนูของหยอง
ผม มันเป็นหอย
หอยแมลงภู่เดี๋ยวเอาไปนึ่งเอาใส่นี่ลงไปลูก
ครับ
ใส่ลงไปเลย
Ja.
ไม่ต้องเด็ด
Jag tänker sprida lite ut dem, eller?
ไม่อย่างนี้
ใส่อะไรอีกน้อยkan ta lite till mat.
ไม่พอแล้ว ให้มันหอมจะนึ่งแล้วจิ้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อย่างงี้ ครับ
เอาใส่ลงไป
ผมขอกินทุกคน
น้ำยังไม่เดือดนะ
ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดือด <laughs> นึ่งไป
ทุกคน
ได้แล้วเหรอน้อง
ครับ
โอ้โหได้แล้วได้แล้วหอมมากหอมใบโหระพา
อืม อืม
ทอดอีกรอบหนึ่ง
ทอดอีกรอบหนึ่ง ไก่ทุกคนไก่ทอด
ปีก
ปีกไก่ทอด
ได้คนละสาม
ทอดไป3 ชิ้น
ทำอย่างละนิดละหน่อย ถามว่าอิ่มไหมคงไม่อิ่ม
หนึ่ง
I know, but that's You put my hand up on my hip, then you put my hand up on my hip.
เสร็จแล้ว
Catch it, catch it. Alltså det här kommer vara bäst julmaten överhuvudtaget. Alltså den toppar ju förra året.
Consola.
ใส่ไปเลยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ต่อ
Nej. Jag tar mango, mango. นี่
วางก่อนครับ ปลาแซลมอนทุกคน
Hoho. Alltså det är så gott.
เต็มแล้วอะ แม่ชอบกินอันนี้ กินกับซอส
ครับ ซอสนี้ นี่ทุกคน
สุกไหมอะ
สุกครับ เอ้ยน้ำลายไหล Alltså den här kommer vara så god. Nej.
แมทธิวเดี๋ยวทำ brown sauce หน่อยลูกปะ ได้ครบเมนูหรือเปล่า สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคน God jul alle sammen ทุกคน ลุ้นว่า วันคริสต์มาสเราจะทำเมนูอะไรปีนี้ แต่เราก็บอกแล้วว่าเราจะผสมผสานระหว่างไทยกับฝรั่งฝรั่งกับไทยเนาะทุกคน ดูเมนูเราทุกคนว่ามีอะไรบ้างเนาะทุกคน นี่
นี
เป็นจะได้
่
เป็นจังใดอันนี้เป็นเซต ตรงนี้นะจ๊ะเป็นเขียงเสิร์ฟเนี่ยคือเป็นเซต หมูอบกรอบนี่หมูอบกรอบ ก็เป็นมันบด แล้วก็ brown sauce ทุกคนนี่เป็นเซต <laughs> เซตหนึ่งอันนี้เป็น ปีกไก่ทอด <laughs> ปีกไก่ทอด แล้วก็อันนี้เป็น หอยแมลงภู่ นึ่งเนาะจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราเนาะทุกคน เสร็จแล้วก็มีมัสมั่นนี่ แกงเขียวหวาน นี่ แล้วก็มานี่ก็เป็น ปลาแซลมอนสไลด์เนาะทุกคนก็
ครับ
กับมะนาวเหลืองแล้วก็ซอสของเขาจ้ะนี่ นี่ซอสของเขาซื้อได้ที่อีเกียนะจ๊ะทุกคนจ้ะ
ครับ
ส่วนของหวานแทนอเล็กทำชีสเค้ก
ครับ
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กแล้วก็เป็น แทน
เหมือนขนมปังอบเชย
ขนมปังอบเชย
ครับ
นั่นแหละทุกคนโอเคเราไปยกเสิร์ฟกันจ้า เดี๋ยวเราจะ กินข้าวตรงนี้เนาะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวขอจัดโต๊ะนิดนึง จัดโต๊ะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเอากับข้าวมาลง
ครับ
นี่ก็
ครับ อย่างนี้ครับ
นี่ไปนี่ ไว้นี่ก็ได้
นี่
แหละ
แซลมอนทุกคน ให้ที่จะกินและให้ชิม
ยกดีๆมันร้อน
Chicken and heart.
เดี๋ยว ยกดีๆโอ้ยถ้วยจิตกได้ลูก
นี่หลีครับ โอ้ย
ได้ไหม ได้ทุกคน วางก่อนเดี๋ยวแม่จับ
I have the best phone, okay?
โอเคทุกคนตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงนะทุกคนนี่อาหารก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วทุกคน
Shut the fuck up.
โอเค กินมื้อค่ำวันคริสต์มาสกัน
Merry Christmas.
อ่ะไปวัชกูด
Finns så mycket att välja mellan.
Det här var lite nytt alltså.
จะกินอะไรก่อนอย่างละนิดละหน่อยไปเรื่อยๆช้าๆช้าๆทุกคนทุกคนทาน <laughs>
ทาน
ทานอาหารโต๊ะคริสต์มาสกัน
ครับ
เออนั่นแหละ มีอร่อยนะทุกคนนะโอเค
Gott.
Varsågod.
Okej.
Varsågoda.
Jag tar, okej. Jag tar en ribba.
Det var också กระดูก
Men ta.
กระดูก allt du kan ta allt allt har กระดูก
Lite sent. Sås till den här till laxen. Och så skeden ligger bredvid.
Jag tar två sådana här. Jag tar en där. Och tar en här.
Gorgonzola.
หยิบเลยตามชอบจะกินอะไร
Nu ska jag
Okej, อย่างนี้ Vad mer behöver jag? Jag behöver en kyckling.
Kolla, El Chupacabra. Wow, en kyckling där också.
Okej, oj. Jag bara en.
Vad fint jag gör alltså.
อเล็กปลาอยู่ที่นี่ก็มีลูก
Ja, just det.
ได้แต่ว่ามันอยู่ใกล้อเล็กกว่าทางเนี้ย
Ja, på jag kan ge mig där. Okej, jag tar.
เออ
Men jag har inte ätit den så det är lugnt.
Oh.
Vad är det här för?
Ah.
ซอส
Jaha, man kan få lite sås.
Ja, eller för
น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
Ja, den där tog jag till. Egentligen till.
แม่ขอข้าว ทุกคนทานอาหารทานอาหารด้วยกันขอข้าว
Det här är riktigt god alltså.
Varför?
Ja, för den är det.
ขอแกง
Vad ska jag lägga här?
Vadå? Du ska lägga.
นะ Vi kan plocka lite efter lite.
Ja, vi kan ta lite, lite, du behöver inte fylla ut alla.
ไม่ต้องซีเรียสครับ อาหารอยู่ตรงข้างหน้าไม่จำเป็นต้องใส่จานให้หมดทุกอันครับ
Okej, vad du ska ta först?
เราตักทีละนิดละนิดใส่จาน
Vad vill du ta först?
Jag är inte klar.
Ja, men jag börjar.
กินครับกิน
นี่ Mm.
ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดให้แม่
อร่อย กินหมูกรอบกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ทุกคนผมใส่ชุดเดี๋ยวนี้ทั้งวัน แต่ นุกดี
อเล็กไม่ได้ตื่นเต้นกับของขวัญนะทุกคน นี่คนนี้ตื่นเต้นกับของขวัญ
Yeah.
แต่อเล็กอะตื่นเต้นในการใส่ชุดคริสต์มาส คือมันถึงเทศกาลแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
Ja.
You're a boring guy.
โอเค
Ribben var jättebra.
ไม่ใช่
ข้าวนิดนึง
อืม เฮ้ย allt var gott.
จริงๆเอาถ้วยมากินข้าวด้วยนะ แต่ว่าแม่ใช้ไปแล้วไม่เป็นไรเอาอันเดียว
อืม คอนมันอร่อยกว่าปีหน้า
ปีที่แล้ว
ในปีที่แล้ว
ยังไม่ได้กินปลาแซลมอน
นี่แม่คนที่ทำอาหารวันนี
คน้ที่ทำอาหารวันนี้เก่งที่สุดในโลกเลย
เลย
ใช่ไหม
ใช่
There.
ทำเป็นทุกอย่าง
อือฮึ ครับ
I don't know him.
แม่เมื่อย
อร่อย อร่อยทุกอย่าง
ใช่
นอกจากอันนี้
I don't know him.
อันนั้นคือต้องไปซื้อเขาเนาะอเล็กเนาะ
ครับ
ต้องไปซื้อเขามา
ดู อืม
ก็บีบมะนาวก็ได้
ครับ
ใครแบบไม่ชอบกลิ่นคาวของ ไม่ถึงกับมันไม่ถึงกับคาวทุกคน กลิ่นของไอ้ปลา เพิ่มมะนาวไปนิดนึงแล้วก็ซอสเนี่ยเข้ากัน
ครับ อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เดี๋ยวขอหอย หอยมีใบโหระพาด้วยเนาะหยองเนาะ
ครับเพิ่มรสชาติ
เฮ้ยไปไหน
ไม่ทำอ่า
ไปไหน ใส่น้ำจิ้ม ลงไป ตามเดิม
ตักใส่ปากเลย På mig.
Varför flyttar du inte benen för?
Varför?
ฮัลโหล
Han slog mig. Okej.
Mamma såg vad som hände.
กินอย่างละนิดละหน่อยครับ ไม่ใช่อย่างละนิดละหน่อยคือกินไปโลดแต่ว่าหยิบทีละนิดกินช้าๆ
กินช้าช้า Jagไม่ชอบกินเร็วมาก Nej, jag skojar bara. Mm. Hejdå.
ฝรั่งกินหมูอบกรอบกับ บราวน์ซอส กับ มันบดแม่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
<laughs> แซ่บ ทุกคนเราจะแยกเป็น2คลิปนะเพราะว่ามันยาวไปเนาะคลิปเปิดของขวัญเดี๋ยวกินข้าวเสร็จ กินอะไรเสร็จเดี๋ยวคลิปเปิดของขวัญก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่ามันยาวจริงๆอ่ะ เราอยากให้ดูบรรยากาศที่แบบว่าเราไม่ได้ตัดต่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยปกติก็ไม่ตัดต่อเยอะอยู่แล้วจ้ะ ลงแบบเรียวๆเลย แซ่บอีหลี
แซลมอน
Oj.
อร่อยมาก
Mhm.
อร่อยจริงๆทุกคน
Och sen kan du skicka lite ris till mig? Eller skålen kan du skicka så kan jag ta ris själv. Inte så. Det lät lite konstigt.
อื้อหือ อันนี้ต้องกินทุกปีครับ
อันไหนกินทุกปี
แซลมอน
ปลาแซลมอน
อืม
เอาไว้นี่มาวางนี่ก็ได้
Äter du den här laxen?
Va?
Äter du lax?
Ja. Det ligger ju här.
Tack Alex.
Ja, nej, nej, nej.
วางไหนก็ได้ครับ
Kan ge mig massa mat.
Då jag lägger den här. Jag förstår att du tycker inte jag var förra.
Va? Jag tar den också sen.
Alltså det här var bäst. ดีมากของคิดอันนี้ทุกคน
Du bara ska ta allt själv.
อเล็กบอกแม่เอา หอยแมงภู่ไป ต้มไหมกินกับน้ำจิ้ม แม่ก็เอาสิ
อืม
มันแซ่บจริงมั้ง
ขอแม่หน่อย
เอาเลย
ซอสนี้นะทุกคนซื้อได้ที่อีเกียอร่อยต้องกินกับปลาแซลมอนอันนี้ มันเข้ากันดีจ้ะ มันเป็นเซนับกับไอ้
Mm. Bra.
ผักชีลาว อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
Very good. อร่อยมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้แม่หน่อย เดี๋ยวแม่ตักเอง
น่าทำอ่ะ
กินกับหมูกรอบ แมทธิวปลาแซลมอนอ่ะแมทธิวต้องบีบมะนาวนิดนึงค่ะ
พอไหมแม่
พอค่ะ
บีบมะนาว
Bror, vet du vilken film vi måste kolla på idag?
Ja.
Vet du?
Home Alone.
Nej, Love Actually.
Actually.
Ja. För det är typ tradition.
Tradition, har vi sett den förut?
โอเคทุกคน แม่จะกินหมูกรอบ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหแบบนี้เลย เข้ากันมาก
อืม อร่อยไหมแบบ
อร่อยมาก
อืม
ปีหน้าเราบอกว่าเราจะไม่จัดคริสต์มาส
ใช่
แมทธิวบอกว่า ยังอยากเปิดของขวัญอยู่แม่บอกว่าเราทำอาหารกินก็พอแล้วมั้ง นี่แมทธิวอยากได้ของขวัญอยู่คนเดียวอะ
Det är bara därför man firar jul. Presenter. Julklappar.
เขาถึงจัด คริสต์มาสใช่ไหมเพราะรอของขวัญใช่ไหม
Ja, maten är inte så viktig.
อร่อยมาก
Det viktiga är att jul.
ผมเอาข้าว
น้องเอา
Ja.
ถ้วยให้แม่หน่อย
Ja. Hvordan skräptår. Jag måste ha lite runt om.
ใช่ บีบมะนาวมัน
บีบมะนาวสิมันจะแซ่บ
แซ่บครับ โอเคตอนนี้เอาข้าว
เอาข้าว เอาเคยอย่างละนิดละหน่อย ข้าวไม่ต้องเอาเยอะ กินแกงเยอะๆ
Det här blir ju majestätiskt alltså.
Så.
Mm, tack, är du klar då? Okej.
Ja, jag
Ja, okej.
väntar.
Jag har inte ens färdig. Du fattar att jag bestämmer.
Nej, mamma. Man bortอยู่ในมัสมา
อะไร มันบดอยู่ในมัสมั่นเออกินรวมกันนะเนี่ย
Du har på riktigt en potatis i din massaman.
Ja, och nu ligger det potatis. Nu måste jag.
Du gör en ny mix av den. New style av massaman.
Okej. Ja, god jul. Nu kan jag faktiskt säga det. Nu kan jag faktiskt säga god jul. Ja.
God jul.
Jag har sagt det i 4 månader nu.
Som du säger.
Nu kan jag faktiskt säga det.
Ja.
Utan att ni blir sura på mig.
Men hvorfor ikke sier du?
God jul.
Hej. Ta. Prova. Med น้ำจิ้มซีฟู้ดสี่อย่าง
Ja, det.
Här.
ทำอย่างนี้เลยนี่ แล้วก็จิ้มลงไป
Jaha.
Ja, man kan få lite ris igen.
Ja, det är gott. Jag är lika.
Sa ju det.
Det är lika.
Ja, men du sa ju det.
Ja, men jag vill inte spisa jag.
Alex, vänta innan.
Du sa ju det. แม่ทิวเพิ่นบอกว่าอันเพิ่นบ่กินเด้อหอยแมงภู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นบ่กินเด้อแม่บอกว่าแมทธิวกินไอ้ต้มยำแม่ใส่หอยแมงภู่แมทธิวยังกินเลย เพิ่นสิบ่กินให้ได้พี่น้องเป็นไง
Ja.
<laughs> กลัว
อืม
แย่งอเล็กกินเลยทีเนี้ย
Mhm.
เข้าใจใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง
Ja.
เออมันอร่อย
มันอร่อยมาก
Ja, jag vet att det är gott. Nej, jag bara inte fall jag spiser det.
See you ta lite grann.
อืม
Un pequeño.
อร่อยมาก
Vad?
Shut up.
ขอโทษนะ
Ja?
คือ กินทุกอย่างแล้วเนี่ยอันนี้กำลังจะกิน
ใช่
เสร็จแล้วแม่ไม่กินมัสมั่น <laughs> ทุกคนรู้ว่าแม่ไม่ชอบมัสมั่น นั่นแหละ เอาไก่ก่อน อร่อย
<laughs> มากทุกคน
เหลี่ยดูนะ
เต้นออกมา เคียบไม่ได้เรื่องเลย
ไก่ทอดอร่อย
ครับอร่อยมาก
Det var krispig som fan.
อร่อย กรอบด้วย
ครับ
Baby.
อืม
โอเค นั่งเถียงกันเนี่ยนะ สรุปคืออาหารคริสต์มาสปีนี้อร่อยบ่อร่อย
มาก
อร่อยมากครับ
ได้10 คะแนน
ให้10 คะแนนเลย
ได้ครับ
อันไหนอร่อยที่สุด ปลาแซลมอน
ไม่ หอย
ปลาแซลมอนแม่ไม่ได้ทำไงมันก็เลยอร่อย <laughs> โอเคมันก็กินอย่างละนิดละหน่อยไงทุกคนเหลืออย่างละนิดละหน่อยเช่นกันนะ อิ่มทุกคนจ๋าปีกไก่เหลือหมู นั่นแหละได้มีอาหารพรุ่งนี้เนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะปิดสุดท้ายคลิปนี้เนาะก็คลิปกินข้าววันคริสต์มาสทุกคนเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าเนาะก็คือกินของหวานแล้วก็เปิดของขวัญสุดท้ายเนาะทุกคนฝากคลิปไว้สำนีจ้าเดี๋ยวขอเก็บโต๊ะแป๊บนึงจ้า